ก็ขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆคนแล้วนะครับ ที่ติดตาม
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมเอมมี่ปะเที่ยวเหอะนะครับ คลิปนี้เราว่าเราจะมาเที่ยวทะเลกันนะครับ เพราะเราห่างหายจากทะเลกันไปนาน ทะเลที่เราจะมาคือเกาะกูดนะครับ จังหวัดตราดนะครับ ก็ตอนนี้เขาก็มีมาตรการนะครับ ว่าฉีดสองเข็มแล้วทำอะไรแล้วอะไรเงี้ยครับ ถึงจะมาได้ พวกเราก็ฉีดสองเข็มก็เรียบร้อยแล้วแล้วนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวไปติดตามมานะครับ ว่าเราจะไปไหนกันบ้างครับ ถึงเราก็มาเช็คอินก่อนนะครับ จุดตรวจวัคซีนนะครับ เขาจะดูว่าเรามาฉีดวัคซีนกันสองเข็มจริงไหมนะครับ ตรวจวัคซีนเสร็จแล้วก็มาซื้อตั๋วนะครับ
มารับตั๋วค่ะของสยามบีชรีสอร์ทค่ะ ค่ะ
อ่ารู้ซะแล้วเราพักที่ไหน
<laughs> สยามบีชรีสอร์ท
เรามาเรือของชื่ออะไรนะ
เกาะกูดเอ็กเพรสเฟอร์รี่
ครับ คราวที่แล้วเราเคยมากันรอบหนึ่งแล้วนะครับ คราวที่แล้วเรามาของบุญสิรินะครับ รอบนี้
นักปิดตาค่ะ
เราเปลี่ยนนะครับ มาของเกาะกูดเอ็กเพรสเฟอร์รี่นะครับ
ขากลับวันที่วันที่แปดค่ะ ค่ะ
ก็ตรวจเรื่องนี้นั่นนะครับ ก็ออกมาจากที่เราจองตั๋วเสร็จครับ ก็จะมีรถมาส่งนะครับ ที่สะพานนะครับ โอ้เห็นอะไรแล้ว เรือรอบที่เราจองไว้เป็นรอบบ่ายโมงนะครับ เราจองนู่นจองนี่กันเรียบร้อยเขาจะมีรถมาส่งนะครับ นี่นะครับ เรือเรามาเกาะกูดเอ็กเพรสนะครับลำสีเขียวเหนียวซับกันเลยครับโอ้ยยาวอยู่นะครับ นักท่องเที่ยวที่มากับเราก็เยอะพอสมควรนะครับ วันนี้ โอเคครับ เดินทางกันดีกว่าครับ
สำหรับคนขี้แพ้นะคะ จัดไปค่ะหนึ่งเม็ดยาเมาเรือ
นี่นะครับ สัญลักษณ์ของเกาะกูด ถ้าเรามาถึงก็จะเจอโออาร์นะครับ ลงจากเรือแล้วครับ ให้คุณนายเดือนลากบ้างนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมมาคนเดียว ออกบ้านมาตั้งแต่
วันที่เจ็ดตอนขากลับมีตั๋วเรือหรือยังคะ
หกโมงครึ่งนะครับ
มีแล้วค่ะ
มา
ขอ
พี่เขา
ถึง
รบกวนเช็คด้วยค่ะอ่านไป
ให้มาแล้ว
เกือบบ่ายสามครับ หลังจากรอเช็คอินสักพักก็ ไปห้องกันนะครับ นี่โห ไม่มีแดดเลย
แต่วันนี้คลื่นแบบ สงบอยู่นะ แต่แดดไม่มี
บรรยากาศเดิมๆครับ นี่ โอ้ยน้ำขึ้นเนาะ พี่เขาบอกว่าโซนนี้ ตัวดีทำ ทำใหม่ปรับปรุงใหม่นะครับ นี่สีขาว
ไม่ใช่อันนี้ตัวเอ
อ้าว อ๋อตัวดีอยู่นู่นก็สีขาวหมดเลยอยู่ดีอะ
บ้านไม้ ใช่คือเขาทาสีใหม่ ปรับปรุงตอนที่หยุดไปช่วงโควิดอ่ะ อันนี้ก็เพราะเขาเพิ่งเปิดเลยนะเมื่อวันที่หนึ่งตุลารีสอร์ทเนี้ย เราเคยมาที่นี่เมื่อสามปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ติดใจบรรยากาศ แล้วก็กลับมาพักที่เดิม
โอ้โห ไม่เห็นหน้าเห็นตา
<laughs>
นินจาปะเนี่ย
แล้วก็พักห้องเดิมด้วยค่ะ
ชอบอะไรเดิมๆว่างั้น
ชอบอะไรเดิมๆครับ แฟนก็คนเดิมนะฮะ
เอาละครับ เรามาดูห้องกันนะครับ ว่าห้องพักเราเป็นยังไงนะครับ
เราพักกันห้องดีหนึ่งนะคะ ให้ดู เช็ดเท้าก่อน นี่ ดูวิวสักก่อน ชวบ
โอ้โห
วิวดีมากแต่ว่าวันนี้มันไม่มีแดด เนาะ
วิวดีจัดวิวดีจัด
วิวดีจัดเลยห้องอาจจะรกนิดนึงนะเพราะว่าเราเคลียร์ของแล้วนิดหน่อย
โอ้โห
ก็คือตรงนี้จะมีเป็นที่แขวนเสื้อวางของนี่นะแล้วก็มีตู้เซฟให้นะคะนี่โอ้โหเตียง ดีค่ะ เตียงแน่นอนมากแล้วก็ทีวีตู้เย็น แล้วก็ชุดกาแฟมีให้หมด ไดร์เป่าผมอ่ะห้องน้ำคุณเอมมี่พาดูหน่อยห้องน้ำกว้างขวางเลย
ห้องน้ำกว้างอยู่ครับนี่ เตะแล้วก็ได้เอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ ก็คืออันเนี้ยเราจองโปรที่เขาเพิ่งเปิดรีสอร์ทนะเขาหยุดไปหกเดือนเราจองโปรมาเออมันมีโปรแค่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้านะคะก็คือตกคืนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทรวมเรือไปกลับ พายแพดเดิลบอร์ดพายคายัค รวมรถมาส่งด้วยรวมทุกอย่างแล้วคุ้มมาก แล้วดูห้องดิ เราเคยมาพักแล้วนะเมื่อสามปีที่แล้วอ่ะแล้วเราก็กลับมาอีกเพราะเราชอบ เอ่อถ้ามันมีแดดนะ ทะเลสวยมาก
Good morning สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันแรก เมื่อคืนก็มาวุ่นวายนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรก็เย็นก็กินข้าวกัน แล้วก็พักผ่อนนะครับ วันนี้เราก็ตื่นมาว่าจะออกไปแว้นนะครับ ดูต่างๆ มุมต่างๆของเกาะนะครับ ว่าเป็นยังไง วันนี้โชคดีครับ แดด แดดดีนะครับ นี่โอ้โหทะเลสวยเลยวันนี้
ขอให้เป็นอย่างนี้ทั้งวันก็แล้วกัน <laughs>
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเช้านะครับ ดูว่าร้านเขาเอ้ย รีสอร์ทเขาจะมีอะไรให้กินนะครับ โอเคครับผม โอเคครับ นี่เข้ามาก็จะมีจุดตรวจอุณหภูมินะครับ แล้วก็
อุณหภูมิของร่างกายปกติ โปรดสวมหน้ากาก
ว่า มาตรการเป็นไงนะครับ นี่ครับ เช้านี้ก็แขกไม่เยอะนะครับ เขาจะให้เราสั่งเป็นอาหารเซตๆไปนะครับ ยังเปิดไม่เต็มที่นะครับ ไม่มีอะไรอ๋อ อันนี้คนน่าจะสั่งแล้วนะครับแฟนผมหยิบไปแล้วนะครับว่าเอาอะไรครับ เดี๋ยวเราไปเลือกกัน นี่ดูวิวจากร้าน โอ้ว้าว สวยงามครับ
ปกติผมต้องเกิดวันที่สิบเจ็ดใช่ไหม
มีใครเลือกใช่ไหม
ใช่ค่ะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะติ๊ก ก็คือเลือกอะไรก็ได้นะ ก็คือสั่งเพิ่มได้ด้วยอะไรเงี้ย
นอนสต็อปเหมือนเดิมเหรอ
ใช่ค่ะ จนกว่าจะอิ่ม ก็ติ๊กบอกพี่เขา
โอเค เดี๋ยวเราเลือกกันครับ
เนาะ
นี่มีของเล่นด้วยครับหุย
เอาอะไรดีอะลาเต้หรือคาปูเมื่อกี้ลิงกินอะไร
ลิงกินลาเต้ นมอย่างเยอะอะ
หนูเอากาแฟดำแล้วกัน
เออ
อร่อย
สายโหดก็ต้องกาแฟดำดิ
ใช่ใช่โห
ดีดแน่
เป็นคนเข้มๆครับ
นี่นะครับ อาหารที่เราสั่งมา ของผมเป็นแซนด์วิชทูน่า
อันนี้แซนด์วิชแฮมค่ะ
แซนด์วิชแฮม
แล้วก็ไข่กระทะ
ไข่กระทะ
ไข่ลวก
ไข่ลวก
โดบโดบโดบ
<laughs> แล้วผมสั่งข้าวผัดมาอีกอย่างนึงนะครับ แต่ว่ากินก่อนแล้วไม่ไหวหิว เอาละครับ ผมจะพาเดินตะลุยดู หาดของที่ผมอยู่บางเบ้าสยามบีชนะครับ ว่า มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวสยามบีชเดี๋ยวผมกลับมาทีหลังนะครับ ผมไปทางนู้นก่อน ทางนู้นก็จะมี To the Sea กับเกาะกูดรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับนี่ทางเดิน เดินยากนิดหน่อย หิน บางเบ้าสะพานเยอะนะครับ หนึ่งสองสาม สี่ ครับเนี่ยเดินมานิดเดียวก็จะถึงแล้วครับ To the Sea เขาก็ยัง มีปิดๆอยู่นะครับ ไม่เปิดดี นี่ครับ เออ เอาไปดู ป้ายหน่อย นี่ครับ อ๋อ น่าถ่ายรูปนะครับ ดูสิ นี่ น่ารัก To the Sea มีหาด มีหาดอยู่แค่นี้ครับ พอดีย่อมๆนะครับ นี่ฮะ นี่กับ เขาเรียกอะไร ชิงช้า จุดถ่ายรูปยอดนิยมของ To the Sea นะครับ ที่พัก นี่นะครับที่พักของ To the Sea โอ้ย โซนนี้ที่พัก ที่พักสวยนะครับ ดูดี ตรงนี้หาดขาวเชียว พอสุดจากที่สวยๆตรงนี้นะครับ ก็จะไปที่เกาะกูดรีสอร์ทนะครับ อยู่ฝั่งนู้น ไปครับ เดินไปดูกัน นี่ครับ มาเจอสะพานของ เกาะกูดรีสอร์ทแล้วครับ นี่นะครับ เกาะกูด รีสอร์ท หน้าหาดครับ เอาละครับเรากลับมาดูหาดของเรามั่งดีกว่าครับ สวยงามครับนี่ ยาวๆไปเลยครับหาดนู่นไปสุดนู่นเลยครับ เอาไปยัง
อ่า
ตัวนี้คือ
เอค่ะ อันนี้จะไม่มีทีวีตู้เย็น แต่ว่าบรรยากาศได้อยู่นี่สิเห็นไหมแล้วตรงด้านหลังอันนี้ก็จะเป็นโซน C นะคะ แต่ก็เห็นวิวทะเลอยู่นะ เนี่ย ไม่มีอะไรบังเลยหลังเนี้ย ซี หนึ่งเนี่ย ซี หนึ่งเนี่ย ดูวิวดิ โซน C ก็คือจะมีแอร์ แต่ว่าไม่มีทีวีตู้เย็นนะ ลองไล่ดู
นี่ครับโซน C จะอยู่ข้างหลังนะครับ มีหลายห้องนะครับนู่นยาวไปเลย
บ้านสวยอยู่ เห็นไหม ระหว่างเดินก็ชมบรรยากาศหน้ารีสอร์ทไปก่อน
อันนี้อะไร A เหมือนกัน
ใช่ เอ ยาวเลยค่ะ
โอ้โห A ห้อง A มีหลายห้องเลยครับ A วิว
นี่และ C
เขาน่าจะสร้างเป็นแรกๆนะครับจุดแรกๆ
C ก็มีด้านหน้านี้ด้วยนะ
อ้าว C โผล่มาอันหนึ่ง
โผล่มาอันนึงค่ะ
นู่นอันนู้นอันนี้ก็ A
อันนี้ก็ A อะยาวไปเลย
นี่ไง C ข้างหลังเพียบเลยนะครับ
อันนี้คือเราให้เห็นให้เห็นบรรยากาศของในรีสอร์ทเขาเลยนะ อันนี้เราไล่ตั้งแต่ด้านหน้ามาเลยนะเนี่ย เผื่อใครชอบหลังไหนอะไรอย่างเงี้ย เอาปากกาวงไปบอก
นี่ครับห้องนี้ชนะเลิศครับอยู่ใกล้นิดเดียวดูดูเดินหนึ่งสองสามสิบเก้าถึง
ที่พักเขา อันนี้บ้าน A อะไรเอาบอกหน่อย เผื่อใครจะมาพัก
ไม่รู้
นี่ไงบ้าน เอ สิบ นะ นี่บรรยากาศชนะเลิศ The best ถ้าใครชอบเป็นบ้านไม้นะ แล้วก็ไม่ติดทีวีนะ พักโซนด้านหน้า
เอ หมดเลย
อันนี้ A หมดเลย และปูน ห้องปูนข้างหลัง จะเป็น
ห้องที่เนี่ยแม่บ้านยืนอยู่นะครับตัว B
ใช่
ที่เขากว้างมากเลยนะครับที่เนี่ย
ยาวไปเลยอ่ะ อุ้ยนี่หุ่นมีมีปูนด้านหลังอีก
นั่นคืออะไร
ห้องปูนด้านหลังจะเป็นโซนที
ตัวทีเปิดใหม่
ใช่เป็นตัวทีเปิดใหม่
เปิดใหม่แต่นานแล้วแล้วเหมือนกัน
เป็นล้อเป็นล้อ เป็นล้อ อันนี้จะเป็น
B
โซน บี บ้านน่ารักดีนะ
โซน B ก็น่ารักครับผมชอบโซนนี้อันนี้มีทีวีตู้เย็นไหม
อันนี้มีทีวีตู้เย็นค่ะ ทีวีตู้เย็น แล้วก็มีแอร์ มีครบเลย บ้านน่ารัก
เออบ้านน่ารักดี
นี่แล้วก็ที่เราอยู่
ที่เราอยู่
จะเป็นโซนดี
ดีก็มีอยู่ นี่ครับนี่
วิว
ที่นี่เขาส่วนมากสร้างห้องติด หาดหมดเลยครับ เอาเรามาดูโซนที่เป็นฮัทบ้างนะครับ โซนสไตล์ ฝรั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะดูไปตรงนู้นคือ ข้ามสะพานไปตรงนู้นมีอีกรีสอร์ทนะครับชื่อ Sand and Sea นะครับเดี๋ยวผมพาไปตรงนู้นเลย นี่นะครับนี่เป็นฮัท นี่มีเปลด้วยครับเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันสักหน่อย นี่นะครับเป็นฮัทสไตล์ ชาวเกาะเลยครับ เรียบร้อยนะครับสะพานโดนยกขึ้นไป ข้ามไปไม่ได้แล้วครับ เวิร์กนี้สวยนะครับ นี่ ชอบนะครับเวิร์กนี้ นี่ครับสวย ดูครับน้ำตรงนี้เขียวมากเลย สะพานเขายกขึ้นไปนะครับ เอ้ยเมื่อก่อน ที่ผมมาสามปีที่แล้วเดินข้ามมันไปได้เลยนะครับ นู่นนะครับรีสอร์ทเขาเป็นบ้าน อยู่บนเขานะครับ ตีนเขา เลยไม่ได้ข้ามมาเลยนะครับ ทุกคนคงจะเห็นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูหาดอื่นกันบ้างนะครับวันนี้แหวนเต็มที่ครับ โอเคครับได้เวลาแว้นกันแล้วนะครับ ทะเลถลายมาจะเที่ยงแล้วครับ อ่ะค่าเช่ามอไซค์
วันละสองร้อยค่ะ ตอนนี้ลดราคาอยู่จากปกติสามร้อยรีสอร์ทลดเหลือสองร้อยบาท
นี่เราจัดพี่เหลืองมาเลยครับ
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างเนาะ
โอเคครับแล้วก็
ไม่มีแมปด้วย
ไม่มีแมปด้วยไปมั่วๆไปเรื่อยครับ
ไปเรื่อยๆ
หาดแรกที่เรามาอยู่ตรงหาดของเจ้านะครับ ลงขับมาจากรีสอร์ทเราแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ มาไม่ไกล นี่ครับจะเจอจิงกาเบลรีสอร์ทนะครับ
โอ้ย อิจฉาชีวิตหมาจริงๆเลยเว้ย อยากอยู่ทะเลเหมือนหมาเว้ย
เนี่ยแหละครับ หมาเกาะ เสียงดังครูก็จะนอน
อิจฉาชีวิตหมาจังเลย
หาดของเจ้าก็สวยนะ
ลิงล็อกคอ
นี่ครับมาดูรีสอร์ทจิงกาเบลนะครับ สวยงาม
เป็น beachfront เลยอ่ะ
ราคาก็สวยงามเหมือนกัน
ราคา ได้อยู่
อุ้ยอุ้ย ปลาปลาปลา
โอ้ยน้ำใสมากเลยค่ะ
ตรงนี้น้ำใส ไหลเย็นเลยครับ เออเย็นจริงด้วย
เรากำลังจะไปต้นมะพร้าวคู่ในตำนานนะคะ
โอ้ยที่พักดีมากเลยอะไฮโซครับไฮโซจิงกาเบลจิงกาเบลครับนี่หน้าหาดของจิงกาเบลเราจะมาถ่ายรูปกัน
เมื่อวานน่ะ เราเจอดาราด้วยนะ
ดาราใคร
แจ็คกี้ น้องบอง นั่นแหละ พักที่นี่ เราเห็น ลงรถที่นี่ค่ะ ขึ้นมาเรือลำเดียวกันซีซั่นรีสอร์ท
นะครับเลิศเลยจากจิงกาเบลมาก็เป็นไฮซีซั่นนะครับรีสอร์ท
สวยเนาะ
สวยครับ
นี่จุดมุ่งหมายเราคือต้นมะพร้าว
นี่ มีบันไดขึ้นไปข้างบนด้วย
ตรงนั้นตรงนั้นรู้สึกว่าเป็นที่กินข้าว
ต้นมะพร้าว เหรอ
ใช่ค่ะ private นั่นไง เป็นที่นั่งกินข้าวอยู่ข้างบนใช่
ใช่เหรอ โอ้ยกินละหมักเนาะเพื่อความสวยงามเหรอ
ใช่ค่ะนั่นไง มีที่นั่งกินข้าวอยู่ข้างบนค่ะ ชมวิว
โอ้โหเท่
สุดยอด เดี๋ยวจะถ่ายตรงนี้หน่อยเนาะ
นี่มาแล้วโอเคครับเมื่อกี้เราขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านนะครับผ่านมาตรงนี้มองเข้ามาอุ้ยหาดตรงนี้สีขาวมากเลยติดอยู่กับปีเตอร์แพนนะครับนี่ครับโอ้โหเป็นแหลมพุ่งออกไปเลยนะครับ
ทรายนี่แบบเอียดเอียดเอียดเลยอะ
โอ้โหผม
ทรายนี่แบบดีมาก
ผมถึงก็ต้องถอดรองเท้าขอสัมผัสความนุ่มของทราย
เอียดเลยอะ
เป็นแหลมโอ้โหสวยงามมากครับอันนี้ที่ผมว่าเขาพายเรือกันออกมาครับ
ป่ากงกลาง
ป่ากงกลางสมบูรณ์มากเลย
ถ่ายรูปน่าจะสวยเนาะตรงนี้
อืมถ่ายรูปเล่นหน่อยดีกว่า หมดแล้วครับ นี่คือร้านค้า ประจำชุมชนนะครับ
นี่ประจำชุมชนด้วย
เลย จาก หาดบางเบ้ามาทางขวานะครับ จากที่พักเรา มีร้านค้าครับ เพราะว่าบนเกาะไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
อุดหนุนชาวบ้าน
ของเออหน่วยชาวบ้านครับ ของเยอะครับ เต็มร้านเต็มบ้านเลย
พอเข้าไปดูดิ
ส่วนเราก็
บีโอกระป๋องถาดหนึ่งค่ะ
โอ้โห เยี่ยมครับ
เยี่ยม
ทนไม่ไหวครับ ตอนแรกว่าจะกินเหล้าชิวๆกันแล้ว เจอพระอาทิตย์ตกดินมาต้องมาถ่ายรูปกันซะหน่อยนะครับ
ฟ้าก็ขู่หนักมากเลยค่ะ ฝนมาแล้วโอ้โห
ฟ้าขู่
ฟ้าขู่แบบ ฟังเสียงฟ้าเอา เดี๋ยวมาตั้งกล้องถ่ายพระอาทิตย์ตกกันหน่อยค่ะ
As time goes by. Been a long time.
เกาะกูด EP หนึ่งจบแล้ว ติดตามเกาะกูด EP สองด้วยนะคะ